สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วสำหรับการรีวิว วันนี้เรามารีวิวอะไหล่รถกันนะครับ เป็นก็จะเป็น ดีแม็กซ์ Highlander ปี สองพันยี่สิบ นะฮะ รถคันนี้นะฮะ เกิดอุบัติเหตุมาแล้วก็ทำการขายซากนะฮะ หัวเก๋งด้านขวานะ ผมใช้คำว่ายังสวยอยู่เลยนะฮะ ไฟหน้าซ้ายแตกนะฮะ ก็จะมีโดนประตูนะฮะ แล้วก็แก้มนะฮะ เครื่องยนต์เกียร์สมบูรณ์มากนะฮะ เครื่องยนต์ก็ หนึ่งจุดเก้า นะฮะตัวนี้สำหรับท่านใดมองหานะฮะ อะไหล่นะฮะ หัวเก๋งนะฮะ เครื่องยนต์ปี สองพันยี่สิบ นะตัวนี้ล่าสุดเลย แม็กก็สวยๆเลยนะฮะ ภายในก็เบาะถอดออกแล้วนะฮะ ภายในก็มีแผงประตูอยู่นะครับ พวงมาลัยแอร์แบ็กไม่แตกนะฮะ อ่า จออยู่นะฮะ สวยๆเลย ตัวนี้ก็จะเป็นเกียร์ธรรมดานะครับผม อ่า เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันนะฮะ ว่าเครื่องยนต์สวยงามขนาดไหนนะฮะ ก็ดูของกันได้ที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะอำเภอเมือง เดี๋ยวหัวเก๋งผมขอขายนะ ขอขาย เจ็ดหมื่นห้าพัน นะฮะ นะโยนได้หมดเลยนะฮะนี้ เครื่องยนต์กับเกียร์ผมขาย เก้าหมื่นห้าพัน
Okay. Yeah.
อ่า เครื่องยนต์นะฮะนี่ขาหน้าไม่มีโดนเลยฮะ สวยๆนะฮะก็เมาเมาเครื่องยนต์เกียร์นะปั๊ม เอ บี เอส อุปกรณ์ยังอยู่ครบนะครับผม ที่ไม่มีแล้วก็มีพวกกันชนนะฮะ ไม่ใช่ปัญหานะฝาน็อตไม่ขยับนะฮะ ผมขอแยกเป็นอะไรนะฮะ หัวเก๋งผมขอยกนะฮะ เนี่ยโชคเชิกยังอยู่ครบหมดเลย แก้มประตูเปลี่ยนจบเลยนะฮะกันชนไฟหน้าขวายังสวยอยู่ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามกันด้วยนะสำหรับช่องรถตู้มือสองรถบ้านฝากขายนะเราตรงนี้เราขายอะไรก่อนนะครับผม ก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตาม พบกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ